อ้อยยักษ์เขียว เลี้ยงลูกดีบ่ดี คลิปนี้มีคำตอบครับพี่น้อง อ้อยยักษ์เขียวตอสี่สวนลุงชวนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม มื้อนี้ลุงชวนสิพามาเบิ่งอ้อยตอซีนะครับ ที่ตัดไปที่เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งซึ่งมันเป็นอ้อยที่ สภาพบ่ดีปานใดนะครับ มื้อนี้ลุงชวนพามาเฮ็ดงานเนาะครับ มาแท็ก หุ่นอ้อยตอซีนะครับพี่น้อง นี่คืออ้อยยักษ์เขียวตอซีนะครับ ที่ลุงชวนตัด ประมาณช่วงสงน่าจะก่อนสงกรานต์นะครับ ผู้ใดว่าอ้อยยักษ์เขียวเลี้ยงลูกบ่ดีนะครับเมื่อปีนี้มีตอซีให้เห็นนะครับ พี่น้องคือลุงชวนนี่มื้อนี้มา ใส่รถน้อยๆนะครับ มาแท็กนะครับ ถามว่า อันนี้มันเป็นอย่างยังเป็นกันที่สังเกตบ้างครับพี่น้องอันนี้มันตัดก้อนนะครับ ตัดก้อนประมาณสองสามมือนะครับ อ้อยนี่ถ้ามันเลื่อมล่ำกันสองสามมือนะครับ มันชัดเจนนะครับ พี่น้องเห็นต้องพูดบอกนะเป็นกันนี่ไงนั่นนั่นตัดก้อนมูเลยครับ คันถ้าไม่ได้น้ำบ่มีบ่มีอ้อยแปลงนี่ยักษ์เขียวยักษ์เขียวอ้อยแปลงนี่ที่บ่มีนะครับเพราะว่าตายเบิดแน่นอนพอดีลุงชวนเจาะน้ำได้นะครับ ลุงชวนเจาะน้ำได้ก็วางระบบน้ำหยดนี่ครับร่องร้อยวางกันวางหยดน้ำหยดนะครับ เดี๋ยวลุงชวนจะแพนกล้องไปให้เบิ่งนะครับ อันนี้คืออ้อยตอซีนะครับ นี่ข้างหลังลุงชวนนี่ พี่น้องครับ ด้านนี้คืออ้อยตอนะครับ อันนี้คืออ้อยแซมนะครับ ที่ ตัดไปที่ลุงชวนว่าอ้อยอย่างกะโลงกะเลงนะครับมื้อนี้ลุงชวนมา พาเบิ่งนะครับ ว่าอ้อย ที่มันเป็นตอจากตอซีนะครับ นี่ตอซีนะครับ ที่มันเป็นตอกับอ้อยที่แซม นะครับ แซมหลังจากที่ได้น้ำเจาะน้ำบาดาลนะครับ มันแซมต่างรุ่นกันนะครับแต่ว่าสุดท้าย การเอายอดมาแซมนะครับ นี่คือ นี่ครับอ้อยแซม เป็นลุมเป็นลุมไปเท่าไหร่ครับเห็นไหมครับ เอายอดมาเสียบ เห็นไหมครับพี่น้อง อ้อยแซม ซึ่งอ้อยนี่คืออ้อยตอที่มันเกิดนะครับ ตอที่มันเกิดโดยเอิ้นว่าอ้อยตอนะครับ แต่ว่านี่คือตอซีนะครับพี่น้อง บางคนดราม่าว่ามันเลี้ยงลูกบ่ดีกะพี่น้องก็เบิ่งเอาพิจารณาเอานะครับผม ส่วนทางนี้นะครับ พี่น้องนี่คือร่องแดนระหว่าง อ้อยอ้อยปลูกไม้นะครับ นี่อ้อยปลูกไม้อันนี้อ้อยตอซีนะครับ อ้อยปลูกไม้เอายอดตอซีนี่มาปลูก นะครับเอายอดตอซีเนี่ยมาปลูก ที่ลุงชวนได้เฮ็ดคลิปนะครับ ตอนนี้เบิ่งนะครับ ใส่หลายโพดพี่น้อง แน่นเอียดเลย บ่คิดว่ามันจะเกิดดีแบบนี้นะครับ พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ครับ อ้อยอ้อยยอดนะครับอ้อยยอดแท้ๆนะครับ อ้อยยอดทั้งยอดปลูกทั้งอ้อยยอดก็อ้อยยอดนะครับอ้อยตอนแรกบัดนี้เบิ่งอ้อยต่อซีนะครับพูดว่ามันเลี้ยงลูกบ่ดีนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เป็นเงาเป็นเงาเป็นกอเป็นกอนะครับ อันนี้หนอนกินมันช่วงที่เจาะน้ำได้ใหม่ๆนะครับมันเพิ่งฟื้นโตขึ้นมานะครับ เห็นบ่ครับ มองดีมองบ่ดีนะครับอันนี้คือ ส่วนส่วนอันนี้คือแซมนะครับนี่เอายอดมาแซมนี่ครับพี่ แซมอ้อยนะครับนี่คือยอดแซม คลิปนี้นะครับก็อยากให้พี่น้องเห็นอ้อยต่อซีลุงชวนนะครับ มันได้น้ำพี่น้องคัน หัวใจหลักของการเฮ็ดให้อ้อยนะครับ คือน้ำครับพี่น้อง ลุงชวนเพิ่งเจาะน้ำได้นะครับ อ้อยก็เลยเปลี่ยนสภาพจากอ้อยที่ขี้เหร่ขี้ไล่นะครับ เราก็พยายามซ่อมแซมบอกโอ้มีบ้านเพิ่นกำลังซ่อมนะครับ เฮ็ดทุกอันทุกอย่างนะครับ ที่ที่ให้มันได้เนื้อให้ได้ปริมาณเพิ่มขึ้นต่อปีนะครับไม่ให้เสียไม่ให้เสียปี ขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับ สวัสดีครับผม